ค่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางหุ้นดาวโจนส์ VIP นะคะ พี่น้องจ๋า ก็สำหรับเมื่อคืนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะมาแต่ตัววิ่งนะคะ พี่น้องจ๋า2-3 วันแล้วเนาะเดี๋ยวจะย้อนหลังให้เพื่อนๆดูนะคะ พี่น้องจ๋า รู้สึกว่าจะมาตัววิ่ง ย้อนหลังนะคะ วันนี้หลุดนะคะ หลุดทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับวันที่9เนาะ วันที่10มาตัววิ่งนะคะ อันนี้ VIP เนาะอันนี้ดาวโจนส์นะคะ พี่น้องจ๋าของดาวโจนส์ปกตินะคะ อันนี้ก็ปกติก็เข้า42ปกติ อันนี้ VIP นะคะก็เนนี่ก็เข้าตัววิ่งนะคะ รู้สึกว่า9กับ6กับ5นี่จะมาบ่อยเนาะ อันนี้ก็ VIP นะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ตัวเด่นมานะคะ ตัวเด่นมาเจาะเข้า22เนาะ สำหรับวันนี้ก็มาตัววิ่งนะคะ วันที่5ก็มาตัววิ่ง5 6 7เจาะตัวเด่นมา วันที่8ตัววิ่งมา8 8 8 9 10วันที่9นี่หลุดเนาะวันที่10นี่ มาตัววิ่งอีกนะคะ ไปตามต่อนะคะสำหรับวันที่11นะคะ พี่น้องจ๋า ไปตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะสำหรับหุ้นดาวโจนส์ VIP นะคะ วันที่ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะแอด เพียรชาแนลนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ วันที่11เดือน4ปี64นะคะ แนวทาง หุ้นดาวโจนส์ VIP นะคะ จอให้2ตัวบนล่างนะคะ พี่น้องที่ขอ3ตัวนะคะ2ตัวก็ยังไม่ค่อยเข้าเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เจาะ3ตัวนี่ ยังไม่แน่ใจนะคะ เอาแค่2ตัวนะคะ2ตัวก็เข้ายากยากพี่น้องจ๋า เจาะยากมาก เพราะว่าแนวทางนี้จะออกบนล่างเหมือนแนวทางไทยเราเลยนะคะ เหมือนลาวพัฒนาเลยนะคะ เหมือนลาว VIP เหมือนลาวสามัคคีนะคะ เหมือนกันเลยออกชุดเดียวครั้งเดียวรอบเดียวนะคะ มันเจาะยากนะคะ มันไม่เหมือนฮานอยนะคะ พี่น้องจ๋าฮานอยมีตั้ง 3-4 รอบเนี่ยพี่น้องจ๋า ก็ให้เพียรเก่งกว่านี้ก่อนเนาะให้คำนวณเก่งกว่านี้ก่อนเนาะ ก็คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ รับชมด้วยความเพลิดเพลินความบันเทิงนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะ ชมทุกวันแต่ว่าไม่ต้องตามทุกวันก็ได้นะคะถ้าไม่มั่นใจนะคะพี่น้องจ๋า เด่นนะคะก็ยังชอบ1กับ2อยู่นะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องจะเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับวันนี้เนาะ เพื่อให้พี่น้องไปเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่ชอบจริงๆนะคะพี่น้องจ๋า เน้นไปที่1ที่2นะคะ เน้น1เน้น2นะคะพี่น้องจ๋าวันนี้จะหมู่หรือจ๋าเนาะตามลุ้นกันต่อนะคะ10 11 12 14 15เจาะให้แค่ค่า5คู่นะคะพี่น้องสามารถวิ่งรูดได้เลยนะคะเจาะกระโดดหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ทราบนะคะ รู้แต่ว่าในตารางมันมีแบบนี้นะคะสูตรคำนวณตามตัวเลขรายวันนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ รับชมด้วยความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ20 22 24 21มีแล้วเนาะ ไปกลับด้วยนะคะ25 27รูดไม่ถึง28อีกแล้วพี่น้อง ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าแอดก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าจะมา 100% นะคะเพราะว่าคำนวณตามรายวันเนาะ ตัวชอบของแอดนะคะพี่น้องเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะถ้าให้ชัวร์รูดเลยนะคะพี่น้องจ๋า แอดก็เจาะ ได้แค่นี้นะคะเจาะเยอะเกินก็ พี่น้องก็ไม่รู้จะเลือกตัวไหนดีเนาะ สุดท้ายนี้นะคะขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะถ้าชอบมากๆกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุกไลค์ทุกเลิฟเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะโชคดีเฮงๆรวยๆทุกๆท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ